จังหวัดสุโขทัยมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 2564 กว่า 110 ล้านบาท จังหวัดสุโขทัยมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติจากกรณีฉุกเฉิน หรืออุทกภัยประจำปี 2564 ด้านพืชจำนวน 9 อำเภอ วงเงินกว่า 105 ล้านบาท และด้านประมงจำนวน 8 อำเภอ วงเงินกว่า 700 ล้านบาท พร้อมจัดงานถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินหรืออุทกภัย ประจำปี 2564 ด้านพืชให้กับผู้แทนเกษตรกรจากทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดสุโขทัยในวงเงินช่วยเหลือจำนวน 105,576,856 บาท โดยมีเกษตรกรด้านประสบภัยด้านพืชจำนวน 6,115 ราย พื้นที่การเกษตรเสียหายทั้ง 9 อำเภอจำนวน 64 ตำบล 341 หมู่บ้าน จำนวนพื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวน 74,527 ไร่ พร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน หรืออุทกภัย ปี 2564 ด้านการประมงให้กับผู้แทนเกษตรกร 8 อำเภอของจังหวัดสุโขทัยในวงเงินช่วยเหลือ 7,997,478 บาท 97 สตางค์ รวมวงเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจากอุทกภัยปี 2564 ทั้งด้านพืชและด้านประมงจำนวนทั้งสิ้น 113,574,334 บาท 97 สตางค์ นอกจากนี้แล้วทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสุโขทัยยังได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดสุโขทัยและภาคเอกชนได้ร่วมจัดนิทรรศการด้านการเกษตรและการเสวนาเรื่องนวัตกรรมเกษตรอัจฉริยะเพื่อถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรที่ไปร่วมงานได้นำไปพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรให้มีประสิทธิภาพต่อไป News24 กิติพรดวงจันทร์ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน